โอเคครับผมก็กราบสวัสดี FC ชาวว่าวทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนในการเหลาปีกนะครับผมปีกว่าวจุฬานะครับคือวันนี้เดี๋ยวเอาเรื่องปีกอย่างเดียวเลยเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องปีกเหลาปีกยังไงให้สวยให้แหลมเหลาปีกแหลมยังไงเหลาปีกโค้งยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็อยากให้ละเอียดนั่นแหละเดี๋ยวจะมา ก่อนอื่นเลยเข้าเรื่องเลย สิ่งแรกที่เราควรคำนึงถึงเลยก็คือไม้ เราต้องการปีกเท่าไหร่แล้วก็ไปวัดมาเลยให้ได้เท่ากับตัวแหละ ของผมอันนี้ผมทำ1.40 เมตรผมก็จะเอาปีกคือ1.40 เมตร เราก็ไปตัดไม้มาเรียบร้อยนะครับขอย้ำว่า ให้มันเป็น ไม้ที่แบบแห้งนิดนึงนะครับถึงใครจะเอาไม้สดก็ มันจะเหลาแตกต่างกันนิดนึงคือถ้าเป็นพวกไม้สดใช่ไหม ปีกมันจะหลูบถ้าสมมุติเราไปใช้พวกไม้แบบมันสดเกินเวลาเราทำว่าวไปอะปีกมันจะหลูบ คือแต่มันก็ทำได้มันขึ้นเหมือนกันเพราะว่า ชุดแรกๆที่ผมทำของปีเนี่ยเป็นไม้สดหมดเลยย้ำว่าผมตัดมาทิ้งไว้คืนนึงก็เหลาได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากให้ดีคือให้มันแห้งสักอาทิตย์หนึ่งแบบ ไม้แบบแห้งอ่ะแต่ก็ไม่ถือว่าแบบแห้งกรอบอ่ะอันนี้คือแบบไม้ที่ดีนะ ส่วนตัวผมไม่ชอบสีสุกนะผมบอกเลย สีสุกมันก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าไม้มันสปริงเกินไปอ่ะเวลามันดีดมันดีดเกินไปอ่ะ แล้วก็ไม้มันจะแบบผมรู้สึกว่าไม้พวกนี้มันจะมีความกรอบในตัวนะครับมันจะทำให้หักง่าย อันนี้ส่วนตัวผมนะผมเจอบ่อยนะผมใช้สีสุกทำแล้วรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ไม้มันสปริงเกิน แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมชอบไผ่เลี้ยงนะครับคือหนึ่งไผ่เลี้ยงตรงมาก แล้วไผ่เลี้ยงถ้าสมมุติมันแห้งแห้งแบบแห้งจริงๆมันจะเบาเบาจริง ส่วนลำมันลอกนะลำมันลอกผมว่ามันก็เหนียว เหนียวคล้ายๆอันนี้แหละไผ่เลี้ยงแต่ผมรู้สึกว่าไผ่เลี้ยงมันดีกว่านะ รู้สึกว่าเนื้อมันแน่นกว่าแต่มันไม่แน่นเท่า ไอ้สีสุกสีสุกมันจะแข็งเลยแข็งสปริง อ่ะเข้าเรื่องการเหลานะครับ ก่อนอื่นที่ทำเลย เราแบ่งครึ่งก่อนแบ่งครึ่งหาตรงกลางของไม้ก่อนผมก็ง่ายๆเลยอันนี้ก็170เอ้ย100 เมตร 40ก็70แล้วก็วัดไปเลย70อ่ะ เราก็ขีดไปตรงนี้70ผมก็วัดไปแล้ว70แล้วเราก็ เอาปากกาน่ะขีดไปเลยตรงกลางเนี่ย70ทั้งคู่ใช่ไหมแล้วเราอยากรู้ว่ามันตรงกันหรือเปล่าเรากลับไม้มาดู แล้วเราก็ทำให้มันเท่ากัน ก็คือถ้าจุดตรงกลางมันเท่ากันก็คือ นั่นแหละคือตรงกลางแต่ถ้ามันไม่เท่ากัน ตรงกลางระหว่างตรงที่เรา mark อ่ะอันนั้นคือจุดกึ่งกลางถ้าสมมุติเรา mark ถ้าใครเข้าใจก็อาจจะเข้าใจถ้าใครงงนี่ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง สำหรับหาจุดกึ่งกลางคือง่ายๆโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายการเหลานะครับ ปีกมนกันเลยสำหรับใครที่ ทำว่าวปีกมนนะครับซึ่งเป็นสูตรเก่าผมแต่ผมคงไม่ได้ทำแล้วแหละ เราจะแบ่งไม้เป็นอันนี้คือตรงกลางใช่ไหมเราแบ่งตรงกลางไปแล้วเรารู้แล้วว่าตรงกลาง ถามว่าเราอยากได้มนขนาดไหนเราก็วัดไปเลย คือปกติแล้วผมจะมนก็ประมาณครึ่งนึงเลยก็วัดมาปั๊บครึ่งนึงของไม้ฝั่งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ mark ไว้เลย แล้วเราก็มาเหลาส่วนนี้เหลาส่วนนี้ เหลาส่วนตรงที่เรา mark ไปเนี่ยให้มันมนไปก่อน ให้เหลามันโค้งๆไปก่อน อ่ะอย่าเพิ่งเหลาผมลืมบอก เรา mark ไว้ก่อนใช่ไหม mark จุดที่ว่าจะเหลาก่อนแล้วก็เรามาเหลาทั้งหมดก่อนเหลาทุกส่วนเลย ให้มันได้เขาเรียกว่าให้มันได้รูปก่อนให้มันได้ทรงแบบว่าประมาณนะแต่ว่ายังแข็งอยู่นะอย่าเพิ่งให้มันอ่อนนะคือให้มันได้แบบทรงแบบอยู่อย่างนี้อยู่แต่ให้มันแข็ง แล้วเราก็ค่อยมาเหลา ปลายเหลาตรงที่เราต้องการโค้งนะครับเหลาให้มันโค้งตรงนี้ ก็คือพอถ้ามันได้โค้งปั๊บเราก็มาเหลาทั้งสองข้างแล้วก็มาแต่งตรงกลาง แต่ว่าถามว่าตรงกลางนี่ต้องเอาแข็งขนาดไหนถ้าสมมุติปีกโค้งเราก็เอาแข็งประมาณว่า อาจจะงอได้ประมาณนี้ นิดเดียวนิดเดียวพอ ไม่ต้องให้มันแข็งปึ๊กก็คือให้มันแบบเราสามารถรู้สึกว่ามันงอได้แต่ไม่ให้มันแข็ง แล้วก็มาเหลา สมมุติเราเหลาปีกโค้งได้ทั้งสองข้างใช่ไหม แล้วมันจะมีตรงที่เราเริ่มเหลาตรงนี้ใช่ไหมให้เรามาเก็บตรงนี้ระยะคืบนึงเนี่ยระหว่าง ตรงที่เรา mark ไว้ตรงกลางเนี่ยระยะคืบนึงเนี่ยให้เรามาขูดตรงเนี้ยให้ความโค้งมันเข้ากันนะครับให้มันโค้งแบบ เพราะว่าถ้าเราไม่มาเหลาเก็บทรงตรงเนี้ย ปีกว่าวมันจะเป็นตรงมาปั๊บเราก็จะหักลงเนี่ยมันจะไม่สวย ใครที่ทำว่าวเป็นเนี่ยผมดูรู้เลย มันไม่สวยนะครับก็ เราก็มาเก็บทรงตรงนี้ให้มันดีๆนะไม่ให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับ ให้มันสวยๆ อันนี้ก็คือจะเป็นปีกมนนะครับแล้วเรา ก็คือใครจะทำมนสวยไม่สวยก็คือไม่ได้อยู่ที่การดึงนะครับผมไม่แนะนำให้ดึงนะ ผมแนะนำให้แบบให้เหลาแล้วให้มันโค้งอัตโนมัติเนี่ย มันจะดีนะครับดีต่อว่าว แล้วก็มาถึง ปีกแหลม ปีกแหลมที่ผมทำปัจจุบันเลยก็คือ มันจะยากตรงที่ว่าเราไม่ได้มาวัดส่วนว่าเหลาทีละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราจะเหลาไปเลยอันนี้คือตรงกลางใช่ไหมปีกแหลมเราจะเหลาไปเลยเหลาไปเลย เหลายาวไปเลยอย่างเงี้ยเราเหลายาวไปเลยแล้วเราก็มาดู อันนี้คือความยากของปีกแหลม ผมแนะนำให้ขึ้นรูปไว้ก่อนอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วก็ ค่อยมาเก็บเขาเรียกว่าค่อยมาขูด เราขึ้นรูปไปก่อน บางคนน่ะเหลาแบบว่าเหลาแล้วเหลาบางไว้แล้วอะแต่ว่ารูปทรงมันยังไม่ได้อย่างเงี้ย ก็คือพอเวลาเราจะมาขูดเข้ารูปเนี่ยไม้มันก็จะเริ่มบางเริ่มบางแล้วปีกมันจะอ่อน งงไหม เห็นไหม อันนี้ก็คืออันนี้ขึ้นรูปได้แล้วก็คือ เกือบดีแล้วแต่ ยังไม่ได้ เนี่ยนะอันนี้ขึ้นรูปได้ข้างหนึ่งแล้วแต่ว่าข้างนี้ก็ยังแข็งอยู่ เราก็มาเก็บอีกข้างหนึ่งเก็บแบบว่าแข็งๆไว้ก่อนนะ เรายังไม่ต้องรีบไปให้มันอ่อนนะเราเก็บให้มันเท่ากันก่อน ทำให้ทุกอย่างมันเท่ากันก่อนเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ให้ดูฝั่งนี้มันใกล้เท่ากันแล้ว อันนี้ถือว่ายังแข็งอยู่นะ แต่คือตรงนี้มันโค้งไป ตรงนี้มันโค้งไปแล้วก็ ตรงนี้มันโค้งไปมันจะกลายเป็นปีกโค้งเราก็มาขูดตรงนี้นิดนึง ขูดให้ตรงนี้มันอ่อน อีโต้ผมนี่คืออีโต้แบบขี้ทื่อเลยนะไม่ได้มีความคมเลยนะ แต่ผมก็มันก็ขูดได้อะมันก็ใช้ได้ผมก็ใช้นี้แหละเหลาผมไม่มีแบบไม้ตอกไม้อะไรนะมีดตอกมีดอะไรนะ ก็ใช้ตัวนี้เหลามาตลอดทั้งผ่าทั้งเหลาเลยอันเดียวกันเลย ก็มาเหลาเก็บ นี่ก็ ต้องลองเขาเรียกว่าเทียบกันสองข้าง นะครับก็ฝั่งนี้ยังแข็งอยู่แล้วก็ขูดไป ก็ขูดไปเรื่อยขูดแต่ว่าไม่ได้ขูดแบบขูดปีกมนนะก็เราขูดไปทั้งอันอย่างนี้แหละ แต่เราไม่ต้องรีบให้มันอ่อนนะก็คือขูดให้มันได้ทรง ทำทรงมันได้ก่อนทรงให้มันได้ทรงก่อน แล้วก็ยืนแข็งไว้ก่อน ที่เหลือเราค่อยมาขูดเก็บ เอาว่าเราจะเอาอ่อนเอาแข็งขนาดไหนนะครับก็คือทำให้มันได้ทรงว่าวก่อน ทรงเป๊ะกันก่อนให้มันได้ทั้งคู่อะเป๊ะ เพราะว่าถ้าบางคนไปยืนอ่อนก่อนเนี่ยแต่ว่าทรงว่าวมันยังไม่ได้เนี่ยมันก็จะอ่อนไปเลยคุณก็จะไม่สามารถมาขูดทีหลังได้ นะคืออย่างเงี้ยถือว่าได้แล้วนะ คือผม มันใกล้นะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่ายังแข็งอยู่ เดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้แข็งได้ฝั่งเดียวยังแข็งอยู่ ก็คลิปนี้ก็อาจจะยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะเหลาไปพร้อมกันเลย เอาไปเลยดูยาวๆไปเลยผมก็จะอธิบายไปเรื่อยๆสำหรับปีกแหลมนี่คือมันจะเหลายากนะ ผมบอกไว้ก่อน สำหรับผมรู้สึกว่ามันเหลายากกว่าปีกมนนะปีกมนนี่ผมว่าเหลาง่าย easy ถ้าปีกแหลมมันคลายลมดีกว่าครับปีกมนมันจะรับลมดีแต่ปีกแหลมมันคลายลมดี มันทำให้ว่าวพุ่งง่ายมันปีกมันเปรียวลมเนาะ ธนูมันจะออกง่ายครับมันจะสายแรงสายกว้างนะครับถ้าใครอยากได้ว่าวสายดีๆทำปีกแหลมเลย แล้วก็ปีกแหลมก็เป็นสายปีกแข็งนิดนึงเพราะว่าปีกแหลมมันจะรับทั้งปีกนะครับถ้าเราไปทำปีกอ่อนปั๊บทุกอย่างจบ ปีกมันจะหลูบง่าย เรียกว่ามันแอ่นง่ายมันแอ่นเลยแหละ แต่ถ้าทำปีกมนถ้าเรา มันปีกมนคือปลายมันอ่อนอยู่แล้วไงมันรับลมมันคลายลมตรงปลายปีก แต่ก็จะมีที่รับลมใหญ่ก็คือตรงปีกที่ยังมีส่วนแข็ง ทำให้ว่าว มันเก็บอาการดี เก็บอาการดีคือ มันไม่ค่อยสายกว้างสายไกลอ่ะถ้าใครชอบว่าวนิ่งอ่ะก็ ทำว่าวพวกปีกมนอ่ะมันจะ ทำง่าย แล้วแต่คนชอบนะครับผมก็ไม่ได้ไป โฟกัสว่าใครอยากได้ปีกมนปีกแหลมหรือว่า อะไรยังไงนะครับ ผมก็อธิบายไปตามที่ผมเคยได้ลองทำมาหมดแล้วนะครับ ผมก็เคย ลองมาแหละผมไม่ได้ว่าทำทรงเดียวเนาะผมก็ทำไปเรื่อย จนผมมานิ่งตรงที่ทรงปีกแหลมขาโค้ง ตรงนี่แหละทรงปัจจุบันที่ผมทำ คือทรงนี้มันขึ้นดีจริง มันขึ้นง่ายมันปรับง่ายด้วย แล้วก็คือมันสายได้ตามที่ผมต้องการไงคือสายกว้างสายดีอ่ะ สายแรงดีอ่ะ ว่าวมันพุ่งดี ว่าวพวกนี้ธนูมันจะออกลั่นนะครับเพราะของผมเป็นสายลั่นสายแข็งอ่ะว่าวก็ต้องแบบเป็นอย่างนี้แหละแนวนี้แหละ แต่ถ้าใครที่อยากได้ธนูก็ติดต่อมาได้นะธนูลั่นๆต่อให้เป็นใบพลาสติกจริงๆแต่ผมบอกกล้าพูดเลยว่าใบพลาสติกของผมผมทำไม่เหมือนใครแน่นอน เห็นบางคนถามผมทำใบพลาสติก แต่คือใบพลาสติกนี่คือมันทำเพาะได้ทำดังได้ก็คือมันดีกว่าใบพวกหวายพวกอะไรเยอะเลยผมกล้าพูดเลย เอาหัวมาเป็นประกันเลย พลาสติกนี่ลั่นแล้วสุดแล้ว มัน modify ได้หลายอย่างทำง่ายด้วย ใบหวายเพาะกว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผม เจอมาหมดแล้วผมไม่อยากจะพูด สู้ใบพลาสติกไม่ได้ อันนี้ก็คือยังไม่ได้นะฝั่งขวานี่ยังแข็ง เนี่ยถ้าสมมุติเป็นไผ่สีสุกใช่ไหม ถ้าไผ่สีสุกเหลาขนาดนี้คือยังงอไม่ได้นะคือแข็งเป๊กอ่ะ คือมันจะแข็งมากอ่ะไผ่สีสุกแล้วก็ มันจะสปริงดีอ่ะ ถ้าสมมุติเราทำพวกแข็งๆนะใช่ไหมพวกปีกแข็งๆเนี่ย ถ้าเป็นไผ่สีสุกอะเวลาเราวิ่งปีกแข็งไผ่สีสุก ว่าวมันจะชอบหมุนเวลาถ้าลมไม่ถึงเนี่ยว่าวมันจะหมุน เพราะว่าปีกมันสปริงกลับ ว่าวมันจะชอบหมุน มันต้องมีลมแรงช่วยหรือไม่เราก็ต้องวิ่งแรงๆให้มันแบบปีกมันช่วยขึ้นไปให้โดนลมเงี้ย แล้วก็ความกรอบของไผ่สีสุกอะผมว่ามันจะมีเยอะกว่าไผ่อื่น มีโอกาสหักง่ายอย่างเงี้ย แต่ผมใช้ไผ่สีสุกคือใช้ปีนี้มา 3-4 ตัวนะใส่ปีกลองใช้ปีกไผ่สีสุก ขึ้นไปแล้วก็กระแทกหักทุกตัวเลย ไม่รู้เป็นอะไรวะไม่ถูกกับสีสุก ผมก็รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าใครชอบก็ เนี่ยบ้านผมก็มีไผ่สีสุกแต่ผมไม่ตัด ผมขี้เกียจมานั่งดัดนั่งอะไรแล้วมันก็หักง่ายอ่ะ ส่วนตัวนะ แต่ทำธนูก็น่าจะดีนะผมว่า แต่ว่ามันก็จะหนักอีกแหละมีเรื่องของหนักนี่แหละจริงๆธนูหรืออะไรเงี้ย มันก็ส่วนใหญ่อยู่ที่ใบ ใบนี่สำคัญ อันนี้ก็คือใกล้แล้ว ใกล้ได้แล้ว ก็คืออันนี้ผมก็เหลาโครงไว้ให้น้องเขาสั่งมานะครับ โครง1.40 เมตรสั่งแค่โครง ก็คือใครที่สนใจจะสั่งเป็นโครง ก็คือโครงความธนูผมจะราคา700นะครับทุกไซส์นะครับเป็นทั้ง2ห้องทั้งจุฬานะครับ เห็นไหมอย่างนี้ได้แล้ว ถือว่าได้ แล้วก็ก่อนที่เราจะมัดหรือว่าจะ ดูว่ามันจะถูกต้องขนาดไหนเราเอาฝั่งเดียวกันก่อนอันนี้คือฝั่งหัวไม้นะครับ อันนี้ฝั่งโคนไม้ เราก็มาดูก่อน ในการทำปีกนะ เรามาดู อย่างเงี้ย ถือว่าใกล้เคียงแล้ว แล้วก็สลับไม้มาดูอีกว่า มันได้ไหม ความโค้ง นะ มันก็จะมีเหลื่อมๆกันมาเงี้ยอันนี้คือยังไม่ได้นะ เราต้องทำให้ทุกด้านเนี่ยไม่ว่าเราจะหันไปด้านไหน คือเวลาเรางอมาเนี่ย เรางอมาเนี่ยเห็นนะคือมันต้องให้มันได้อย่างนี้เลยนะเนี่ยเห็นนะ ก็คือฝั่งนี้ก็ต้องให้มันได้เท่ากัน ให้มันได้แบบอย่างเงี้ยให้มันเป็นแบบปีกมันเท่ากันเนี่ยอันนี้คือเหมือนไม้อันเดียวกันเงี้ย พอเราสลับฝั่งมาใช่ไหมสลับฝั่งหัวท้ายก่อนที่เราจะมัดปีกเราต้องสลับหัวท้ายนะครับ เพื่อให้ความแข็งความอ่อนของปีกอ่ะมัน balance กัน สลับหัวท้ายแล้วเราโค้งดูเนี่ยให้มันอยู่ระดับเนี้ย ก็คืออันนี้คือ ผ่านนะเห็นไหมเราก็ทำสองฝั่งเงี้ย เห็นไหมให้มันอยู่เงี้ยก็คือผ่าน แต่นี่คือผม อันนี้เฉยๆทำให้ดูคร่าวๆเฉยจริงมันยังไม่ตรงกันหรอก ถ้าเราดูจริงๆเห็นไหมมันจะโค้งนิดนึงเห็นไหม ถ้าอย่างหลายๆคนทำอย่างเงี้ยก็คือเอาเลยใส่เลยแต่สำหรับผมดูรู้ว่ามันไม่ตรงไง เราก็จะไปฝืน เราโก่งดูเงี้ยจริงๆมันก็สวยอยู่แหละแต่จริงๆเราต้องมาดูรายละเอียดนิดนึงเพราะว่าตอนเนี้ยอย่างที่ผมบอกคือขึ้นรูปไว้ก่อนอันนี้คือเราขึ้นรูปนะเรายังไม่ได้เหลาเก็บรายละเอียดนะแต่สำหรับบางคนเขาเอาอย่างนี้เลย เข้าใจไหมงงไหม นั่นแหละผมถึงบอกไงว่าให้เหลาแข็งไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องมาเก็บรายละเอียดอีก เห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยก็คือมันจะตรงนี้มนๆไปนิดนึงเราก็ต้องมาเก็บตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันยังแข็งอยู่ เราจะทำปีกแหลมใช่ไหมปลายนี่คือ กำลังดี แต่ว่าตรงนี้มันจะเริ่มมันจะมนไปหน่อยแล้วตรงนี้ก็คือแข็งนิดเราก็มาเก็บปลายอีกนิดนึง เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันยังแข็งอยู่ เราก็มาเก็บแถวนี้ ใช้ในการขูดใช้การขูดเอา ขูดไปเรื่อยขูดจน เราได้ความอ่อนที่แบบว่า กำลังดี พอเราขูดใช่ไหมอย่าเพิ่งขูดฝั่งเดียวหมดนะเราต้อง มาเช็คเรื่อยๆนะเช็คบ่อยๆว่าเฮ้ย มันได้หรือยังวะแล้วก็ มาขูดฝั่งนี้เลย เขาเรียกว่ารักษาทรง เดี๋ยวทรงมันจะบิดเบี้ยวนะก็คือรักษาทรงไว้ พอเราทำอย่างนี้ไปใช่ไหมทำทั้งสองอันเนี่ย รักษาทรงให้มันแบบ ให้มันได้แล้วเราก็ มาเก็บรายละเอียดอีกทีนึงก็ให้มันแบบเท่ากัน แล้วก็มาดู แล้วก็มาเปรียบเทียบทั้งสองอันให้มันเท่ากันนะ อันนี้ก็เหมือนจะฝั่งนี้ยังจะแข็งนิดนึงแถวนี้ บางทีมันก็อาจจะเป็นแบบส่วนของไม้ด้วย แล้วท้ายปีกท้ายมันไม่เท่ากันเนาะท้ายหัวท้ายมันไม่เท่ากันเงี้ย หมายถึงมันเป็นโคนกับปลายเงี้ยฝั่งที่เป็นโคนมันก็จะแข็งๆกว่าหน่อยนึงเราก็เหลาให้มัน เท่ากันเราไม่ต้องไปดูไซส์ขนาดนั้นเราดูความอ่อนความแข็ง อันนี้คือ ปลายมันยังแข็ง หรือไม่เราก็ลองเทียบปลายดูก็ได้ว่าขนาดมันต่างกันไหม ปลายก็เราก็ไม่ต้องเอาแข็งเยอะเพราะเราทำเป็นปีกแหลมเนาะเราก็จะให้มันเรียวเท่ากัน เห็นไหมอันนี้เริ่มได้แล้วเราก็ค่อยๆขูดไปอันนี้ คือเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบ สิ่งสำคัญของปีกเลยครับของว่าวเลยคือปีก ถ้าเราทำปีกมาโอเค perfect 100% เนี่ย โอกาสที่เวลาว่าวเราโดนลมแรงใช่ไหม โอกาสที่มันจะหมุนน่ะมันก็มี แต่มันมีน้อย คือสมดุลของปีกอะความแข็งของปีกเรามาตรฐาน มันอาจจะมีบ้างแหละเราก็ใส่สนสะพายเอานะครับ อย่างนี้ยังแข็งอยู่ ถ้ามือใหม่ที่อยากลองทำก็ลองเอาไปฝึกฝนดูครับ คือเราไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากครับเราโฟกัสที่ปีกก่อนเลย ถ้าปีกสวยก็คือมีชัยไปกว่าครึ่ง ส่วนตัวก็คือ หาตัวตรงๆนะครับคือห้ามงอห้ามโค้งห้ามอะไรเลยตัวสำคัญเหมือนกันสำคัญเลยต่อจากปีกเลย ผมให้ขาเป็นอันดับสุดท้ายส่วนใหญ่เราจะอยู่ที่ ตัวกับปีกแต่ปีกนี้สำคัญสุด นี่ยังแข็งอยู่ ผมจะไม่ใช้ในการมือดัดนะผมจะไม่เอามือมาดัดให้มันช่วยโค้งนะผมก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหลาให้มันอ่อนให้อ่อนๆธรรมชาตินะครับไม่ใช่มือดัดนะครับ ถ้าเราไปใช้มือดัดอะความอ่อนมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะความโค้งมันจะไม่โค้งธรรมชาติมันเป็นโค้งดัดอะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลย วิธีเช็คนะครับก็คือ เราจับปลายนะจับปลายแล้วงอดูอย่างนี้นะอันนี้คือวิธีเช็คที่ถูกต้องนะ แต่ถ้าเรามาจับครึ่งเดียวอย่างเงี้ย จับครึ่งเดียวแล้วงอเงี้ยก็คือสามารถเช็คได้แต่ว่ามันจะเช็คแบบโดยรวมไม่ได้นะ เช็คโดยรวมก็ต้องมาจับทั้งปลายทั้งคู่นะครับ แล้วก็งอดูอย่างเงี้ย เห็นไหม ถ้าอย่างเงี้ยก็คือโอเคนะโอเคนะ แต่ระดับความแข็งของปีกอะถือว่ายังแข็งอยู่ แต่ว่าทรงมันยังได้ใช่ไหมเราแต่ว่ายังไม่ชัวร์เราก็กลับด้าน เป็นหัวท้ายนะครับเพราะว่าเวลาเรามัดเราจะต้องมัดหัวท้ายอย่างนี้นะครับให้มันอยู่ หัวอันนี้คือหัวอันนี้คือฝั่งนี้คือท้ายอย่างเงี้ยเข้าใจไหมก็คือเราจะต้องสลับกันนะครับ แล้วเราก็มาเช็คดู เพื่อความแน่ใจว่ามันเท่ากันหรือเปล่า นี่เห็นไหม อันนี้มันก็จะแบบ ดูจะยังแบบ กินกันไปนิดนึงแล้วก็ค่อยมา เล็มๆขูดได้อีกหน่อยนึงเพราะว่าเขาเรียกว่าเล็มความสวยนะครับเพราะว่าไม้อย่างนี้มันยังเขาเรียกว่ายังแข็งอยู่เราสามารถทำให้มันอ่อนได้อีกหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่อยากให้มันอ่อนเกินนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้มาตรฐานนะครับก็โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของปีกนะครับการทำปีกนะครับเดี๋ยวผมจะ มาสอน ขาหรืออะไรก็ได้นะครับที่อยากจะให้ผมสอนนะครับแต่อันนี้คือปีกคือสำคัญที่สุดนะครับ ก็คืออย่างนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะขูดอีกสักนิดหน่อยแล้วกัน ก็ใกล้ได้แล้วแหละ แต่มันยังแข็งได้นิดนึง แต่จริงๆจริงๆถ้าอย่างนี้มันก็ผมว่ามันจริงๆก็แข็งกำลังดีนะแต่ว่าขูดออกอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับเหมือนมันจะแข็งเยอะเกินแต่จริงๆขนาดนี้ก็โอเค นะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ มีคลิปมานำเสนออีก เรื่อยๆนะครับถ้าใครเห็น ถ้าใครชอบก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับผม